สรุปอัปเดต Go Battle League ฤดูกาลการเดินทางเหนือกาลเวลาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หลัง intro นี้เดี๋ยวมาฟังสรุปกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปรายละเอียดและข้อมูลของ Go Battle League ฤดูกาลการเดินทางเหนือกาลเวลา โดยไทม์ไลน์ของฤดูกาลนี้จะเริ่มขึ้นในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสี่ และจะสิ้นสุดลงในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสี่เช่นกันครับ รวมระยะเวลาทั้งหมดก็ประมาณ สาม เดือน ถึงจะเปลี่ยนเป็นฤดูกาลหน้าครับโดยในฤดูกาลนี้จะมีอีเวนต์สัปดาห์ Go Battle คือวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบโมงเช้า และจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่ม โดยในช่วงเวลาอีเวนต์จะสามารถเข้าเล่นโหมด Go Battle League ได้จำนวน สิบ เซต รวมทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งต่อวัน พร้อมทั้งมี quest งานวิจัยแบบจำกัดเวลา รวมไปถึงโบนัส Stardust ที่เยอะขึ้นเป็นพิเศษด้วยครับ และอีเวนท์ที่สอง Go Battle Day ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในวันดังกล่าวจะสามารถเข้าเล่นโหมด Go Battle League จำนวน ยี่สิบ เซต รวมทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้ง พร้อมทั้งมี quest งานวิจัยแบบจำกัดเวลา รวมไปถึงโบนัส Stardust ที่เยอะขึ้นเป็นพิเศษเช่นกันครับ ทีนี้มาดูของรางวัล Go Battle League กันบ้าง เริ่มจากโปเกมอนที่มีโอกาสเจอใน Go Battle League ก็จะมีดังนี้ครับ และถ้าหากไต่ rank ขึ้นไปถึง rank ที่ สิบเก้า จะได้รับไอเทม ที เอ็ม ท่าชาร์จชั้นเลิศ และจะได้รับไอเทม ที เอ็ม ท่าเร็วชั้นเลิศหลังจากจบฤดูกาลครับ ส่วนถ้าหากไต่ rank ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง rank ที่ ยี่สิบสี่ หรือ rank ระดับตำนาน จะได้รับชุด costume และท่า pose สไตล์โนโบริครับ หัวข้อถัดไปจะเป็นการปรับสมดุลของท่าโจมตีประจำฤดูกาลนี้ครับ โดยเริ่มกันที่ท่าเร็วสาดโคลนจะเก็บ Energy ได้เยอะขึ้น ท่าเร็ววงล้อไฟ เพิ่มความแรงจาก เก้า หน่วยเป็น สิบ หน่วย ท่าเร็วเผาให้เป็นเถ้าถ่าน เพิ่มความแรงจาก สิบห้า หน่วยเป็น ยี่สิบ หน่วย ท่าชาร์จเตะเปลวเพลิง เพิ่มความแรงจาก ห้าสิบห้า หน่วยเป็น หกสิบ หน่วย ท่าชาร์จไวเบเกอร์ ลดโอกาสการสร้าง debuff จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่าเร็ว Iron Tail เพิ่มความแรงจาก เก้า หน่วยเป็น สิบ หน่วย และจะสะสม Energy ได้เยอะขึ้น ท่าเร็วปีกเหล็กจะสะสม Energy ได้เยอะขึ้น ท่าเร็วทำให้ตกใจ เพิ่มความแรงจาก ห้า หน่วยเป็น เก้า หน่วย ท่าเร็วฟอง เพิ่มความแรงจาก เจ็ด หน่วยเป็น แปด หน่วย ท่าชาร์จน้ำร้อน เพิ่มความแรงจาก แปดสิบ หน่วยเป็น แปดสิบห้า หน่วย และจะเพิ่มโอกาสการสร้าง debuff เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายท่าชาร์จไซโคคิเนซิส ลดความแรงจาก แปดสิบห้า หน่วยเป็น เจ็ดสิบห้า หน่วยครับ ต่อไปมาดูการอัปเดตให้โปเกมอนสามารถเรียนรู้ท่าโจมตีใหม่ๆประจำฤดูกาลนี้กันบ้างครับ เริ่มจากโปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จสายลมเยือกแข็งได้ประกอบด้วย ฟูคูลิน เนียวโลบอน ยูกิโนโอ เคลแบทร่างปกติ และร่างฮิซุย เซบิเอะ และเซโก้ครับ โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จพาราโบลาชาร์จได้ประกอบด้วย เดเดนเนะครับ โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จแหวกหญ้าเปิดทางได้ประกอบด้วย ไลชูร่างปกติและอโรล่า อโรล่าเนียส อโรล่าเปอร์เซียน อาเรียดอส ซาโบเนีย น็อกทัส ยาเลยูตัน โยคุบะริสึ มาเมะบัตตะ เอ็กซ์เรด มินีฟ โอลิเนียว และโอลิวาครับ โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จคมมีดมูแมลงได้ประกอบด้วย อโรล่าแซนแพน โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จบินขึ้นได้ประกอบด้วย เดลี่เบิร์ด มุคุรุ มุคูเบิร์ด มุคูฮอก วาชิบอน วอลเกิลร่างปกติและร่างฮิซุย ยายาโคมะ ฮิโนยาโคมะ ไฟแอโร่ และโควากานอนครับ โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จน้ำร้อนได้ประกอบด้วย ยาโดรันร่างปกติและร่างกาล่า เนียวโลโทโนะ ยาโดคิงร่างปกติและร่างกาล่า ฮาริเซน ซุยคุน ฮาซึโบ ฮาสึเบโร ลุนปัปป้า เวลโก เวลโอ โดโจส นามาซูน เฮกานิ และชิซาลิเกอร์ครับ โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จผ่าทลายได้ประกอบด้วย ยารุกิโมโนะ โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จชาโดว์บอลได้ประกอบด้วย โดคุล็อก โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าชาร์จทริปเปิลแอ็กเซลได้ประกอบด้วย ฟิสเซอร์ เดลิเบิร์ด ยูกิเมโนโกะ และฟิจิโอครับ โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าเร็วทำให้ตกใจได้ประกอบด้วย ชิโรเดซึนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับสรุปอัปเดต Go Battle League ฤดูกาลเดินทางเหนือกาลเวลา เป็นฤดูกาลที่มีการอัปเดตและสร้างผลกระทบต่อ meta โดยเฉพาะเกรตลีกเยอะเลยครับ เช่นฮากาเนลที่ปั่นป่วนมากในฤดูกาลก่อน ก็ถูก nerf ท่าไวเบเกอร์ทำให้ใช้งานได้ไม่ดีเท่าเหมือนเดิม ส่วนชาเลมที่เก่งมาอย่างยาวนานก็ถูกบีบให้ต้องเลือกใช้ท่าหมัดดินระเบิดหรือท่าโกพันแทนทำให้ความหลากหลายและมิติในด้านท่าโจมตีของชาเลมหายไปครับ ขณะเดียวกันก็มีโปเกมอนหลายตัวที่ได้รับท่าโจมตีใหม่หรือได้รับการ buff ท่าโจมตีทำให้เก่งขึ้นมาอีกระดับเช่นไฟแอโร่ แอมูโด มาริลิ ยารุกิโมโนะ ฟูคูลิน โดคูล็อก โยคุบะริสึ เนียวโลบอน นามาซุน โปเกมอนเหล่านี้จะถูกหยิบมาใช้ในฤดูกาลนี้เยอะขึ้นแน่นอนครับ ส่วนโปเกมอนที่ไม่มีการปรับอะไร แต่ก็ยังเป็นตัวที่ใช้สู้กับ meta ในฤดูกาลนี้ได้ อย่างแลนเทิร์นหรือเบโรลินกาก็น่าจะเป็นที่นิยมเช่นกันครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงใน Go Battle League ฤดูกาลนี้สามารถพิมพ์มาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นฤดูกาลที่สนุกครับ และก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนไลค์คอมเมนต์ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอน shiny นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ